สเต็ปบัตเตอร์ฟลายเรา
อุ้ยเอ้า มันตายได้ไง อะไรวะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ yippyying Channel นะคะแล้ววันนี้เราก็อยู่กับเกม ROV กันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะเล่นกับน้องที่เขาแบบหารายได้พิเศษในการเป็นเพื่อนเล่นเกม ROV กันค่ะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูในเกมนะคะ สำหรับใครที่ต้องการหาเพื่อนเล่นหาตี้ลงแรงกลุ่ม ROV 2020 ของเรายินดีต้อนรับนะคะ สแกน QR Code เข้ามากันได้เลยจ้า สวัสดีค่ะ ค่ะ ชื่อพี่หญิงนะคะ ค่ะ ส่วนมากพี่เล่น mage support ค่ะ
ไอเกมก่อนเลยนะ น่าจะสบายสบายเลยเออ
โอเคค่ะเจอห้องแล้ว วันนี้เอา ID ลองเล่นนะคะ มันก็จะไม่ค่อยมีตัวเล่นเท่าไหร่ แต่ก็เล่นอยู่ไม่กี่ตัวแหละเอาจริง
It's your turn to ban.
ๆ โอเคโชคดีระบบสุ่มให้เราได้เล่น mage นะ สบายสบาย นี่ แบบนี้
มาเราเป็นเพื่อนแบรนอะไรดี
เรามีตัวใหม่นะคะ
แบรนอาญา
เรามีตัวใหม่นะคะ
ให้อาญาดีกว่า
Opponent's turn to pick.
เขาลืมแบรนด์เหรอ
Your team's turn to pick.
ไม่ ถึงไม่ได้เดี๋ยววีล่าโอเค แต่วีล่ามาทำไมวะ ใช้เพื่อ ข้างไป
Opponent's turn to pick.
มาแล้วค่ะวีล่าเจอวีล่า
เล่นบัตรก็ได้ เชื่อ
เจอคีล่าด้วย
เฮ้ยผมจะได้เล่นนออ่ะ เอาแต่ไม่มีนี่หว่า เล่นไม่ได้ เล่นบัตรดีกว่า
โชคดีมากเลย ID นี้แบบมี skin นี้ด้วยให้เล่นนะ skin วันพีชของคิกซี่นะคะ เอฟเฟกต์มันค่อนข้างจะสวยนะคะทุกคน แต่แบบถ้าจะให้ซื้อนี่มันก็แพงอยู่นะ แต่นี้เขาแบบให้ลองเช่าเล่นนะ
Welcome to Arena of Valor.
เออผมจะบอกไว้ก่อนว่า เออถ้าพี่เล่นเแล้วนะผมแท็กมันจะแท็กเยอะหน่อยนะ แท็กแบบแท็กเลยอะ
โอเคค่ะ
ถ้าผมเลยผมแบกได้ไงเออ
เรามีคนแบกแล้วทุกคน เขาบอกเขาจะแท็กเลยนะคะ ก็ตามสบายเลยตามสไตล์เลย
เมย์อาจจะต้องแท็ก เมย์อาจจะจนหน่อย จะได้อยู่
เล่นตามสไตล์เลยค่ะ ไม่เป็นไร
วิกเตอร์เขาโซนสูงเลย
โอเค
เฮ้ยเดินสลับเหรอ
ลิกเตอร์โรมเหรอ เฮ้ยไม่ใช่ทาร่า
อีชาโดม
เฮ้ยทำไมทอนไม่ขึ้นไปบนล่ะแปลก
อ๋อมันเดินสลับกันเหรอ ให้ผมรอปะ รอแหละ
私がいないとダメね。
เฮ้ยแอนโดนด้วย
สตันไปหนึ่ง
ตายวะตายดิเฮ้ยไม่ตาย
ถอยมาเพื่อน
เดียว ไม่เป็นไร
ตอดเลือดนานโอเคไหวอยู่
วิลาผมหมดแล้วทอนจะตายทอนดี
最初から私が行けばよかったじゃない。
ให้ผมรับกลางอย่างนี้ก็ได้หรือว่าพี่ก็รับแล้วพี่รับให้สี่เลยก็ได้
何様よ。
เฮ้ยมันเดินช้าดูเลยวะเนี่ย
Pursue the enemy.
อุ้ยอุ้ยป่ามันอยู่บนป่ามันอยู่บน ไปท่านหนึ่งก่อนปึ๊บ
สเต็ปบัตเตอร์ไฟเรา
อุ้ยมันตานโอ้ย โอ้ย ผมไม่ตายโอ้ยเอ้า เอาตายได้ไง อะไรวะ ทำไมมันแรงจังอ่ะ พี่ทอนใจเย็นเนาะอุ้ยไอพี่ก็เล่นดีอยู่พี่ไม่ใช่ไดมอนด์หรอ เล่นนะ
ถอยแล้วเพื่อนไม่มี skill จ้าเพื่อน
เล่นดีแปลกๆ
An ally has been defeated.
ผมน่าจะเล่นละ เล่นไม่ออกเลย
ไม่ต้องเกรงค่ะไม่ต้องเกรงค่ะ
เดี๋ยวองค์กรดีกว่า
私がいないとダメね。
เอามังกรค่ะโอเคได้ได้ได้ พี่ช่วยตีค่ะพี่ช่วยตีค่ะ
โอเคดังผมนำ
ให้ทอนไม่อยู่เลนเลยอะเอาจริงๆเลนบน
พี่ล่ามนำทางพี่ล่าม เฮ้ยเล่นได้เพื่อนเล่นได้เพื่อนไปเลยเพื่อน ไหวเพื่อน
เออไปกลาง
An enemy has been defeated.
โอเค
ไม่น่าใช่ไดมอนด์หรอกน่าจะแบบไม่ค่อยมีเวลาว่างปะ
ใช่ใช่ โอ้ยไปตามล่อไปโอ้ยวีล่าน้อย
แข่งนะ
อ๋อลิกเตอร์เราตกอยู่ในอันตรายทุกคนนะคะแน่มาแล้ว
เดี๋ยวผมดูไม่ได้ไปนะ
Ultimate is ready.
อาตีทำได้ขึ้นนะโอเคเดี๋ยวไปปิด เฮ้ยตีนะตี ตีนะไม่ได้ไปนะตีนะเฮ้ยเรียกไปได้เรียกไฟเรียกไฟได้ปะ
Retreat. Ultimate.
ไหวหมดเลยนะ ตายไป
สุดจัดบัตเตอร์ไฟเราดีงามค่ะทุกคน
เจอคอคิวอ่ะ
พอคิวค่ะไม่ธรรมดา
You have
โอ๊ย
คุยใจเย็นพี่ไม่เป็นไร
ตายเพราะว่าป้อมยิงจ้ะช็อตนี้
ไม่เอามา วีล่ามันตัวมันแบบไม่ชอบอะผมไม่ชอบตัวมัน
ทาร่าช่วยเพื่อนหน่อยทาร่า
น่าเกลียดจัดตัวมัน
โอเคโอเคได้ได้ได้
Enemy has been
ไฟนี้
เบิร์ดยิงตัว
defeated.
คุ้มอยู่ไฟนี้คุ้มอยู่ได้ป้อมกลางไหมได้ป้อมกลางไหม
เบิร์ดอะ
นิดเดียวโอเคเพื่อนทำมาช่วยแล้ว
เอาสิเข้ามาดิเข้ามาสิ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้มี มาเลย โอ้วีล่ามันได้เจอกันออกทอยแล้วเนี่ย
โอเค สวยจัด
ได้ทอยมาทอยไม่ได้
ช็อตนี้
An enemy has
โอ้โหโดนโดน
โอ้โหขอโทษนะเมื่อกี้ผมพลาด
Double kill.
ประมาทไปหน่อย
Shut down.
วีล่าก็เจ็บอยู่
มาใหม่
อุ้ยวีล่านิดเดียว
ดูดิวีล่ามันตัวน่าเกลียดอ่ะ
ต้อง save
อุ้ยพี่โอ้อย่าผมอย่าผมไปแล้วไปแล้ว ส่วนได้นะน้องเอาไหม เอาแบบอ๋อพอได้ครับ ไม่ขึ้นบ้างจบแล้วดูเลย
ช่วยตีหน่อยช่วยตีหน่อยดาร์คเพลเยอร์เพื่อน
ปุ่มใช่ใช่
ทีมงาน
ตีช้าพี่เกิดอยู่ ตี ไป
กลางด้วยช่วยกลางด้วยคน
อุ้ยนะ เออผมโดนเลยวันนี้ เดี๋ยวดีต้องมารับล่างแน่ๆไอดีมารับล่างซีไอดี
วีล่าโดน คีล่าโดน
อุ้ย
An enemy has been defeated.
ทำอะไรน่ะนายน่ะนายคะ สวัสดีวีล่า อุ้ย เจเวนนัท
Double kill.
อ่าโอเคค่ะ
ตาย จะ ตาย
ให้ป้อมยิงละ
Your team has destroyed a tower.
ตายเพราะป้อมหลายทีแล้วเนี่ย
สวยคือเดินช้าเป็นเต่าเลย
Your team has destroyed a tower.
เยี่ยมเลย
Ultimate is ready.
อุ้ยมังกรป่า อุ้ยวีล่าอุ้ยเดินตายวีล่าจะตาย นี่นะที่นะที่นะอุ้ยป๊อปแรงจัง หนึ่ง สองอันติ เอ้ยมันจะได้ผมโอ้มารัดโอ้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 อุ้ย เย็นเย็นเฮ้ยได้อยู่นะได้อยู่ไหม
นิดเดียวโอ้ยฟิกไม่ออก
ไอดีมาเล่นเป็นคนหนึ่ง
Been defeated.
ไม่เป็นอุ้ยเย็น ไม่ไหวนะไหวนะ
Ally has been defeated.
ไม่เอา
An ally has been defeated.
เฮ้ยเฮ้ยเราเข้าไปทำไมหมดใจเย็นอ่ะ
Enemy onslaught.
เฮ้ย
เข้าไม่พร้อมกันเลยทีมเรา
เฮ้ยผมกดดันอะไรไม่รู้ผมอ๋อโทษอ่ะ โอ้ถั่วไอ้ถั่วเอ้ยดีว่ะ ไม่คือเมื่อกี้ถ้ามันได้คือมันได้แบบนี้ไม่น่าเสี่ยงเลยว่ะ
Turn this around.
โอ้ตาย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 
人手が足りない時こんなところでガン首揃えて何遊んでんの。
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โทษที <coughs> จะเล่นละจะเล่นแล้วจะเล่น รวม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  เดี๋ยวเล่นทองได้เอ้ยเล่นมังกรนะ
Holy Dragon has been defeated.
ถ้าวีด้าไปกลาง วีด้าไปนะ
最初から私が行けばよかったじゃない。
สวยแล้ว
An enemy has been defeated.
ผมไปตัดเวฟ กันนะไปตัดเวฟก็คือวัน ผมไปตัดเวฟผมนะ
An ally has been defeated.
เวฟ
Your tower has been destroyed.
พี่ถ่ายมาพี่ถ่ายมาเลยก็ได้ครับเดี๋ยวผมดักปุ๊บ
โอ้ยเหลือสองสามคน
Dark Slayer has been defeated.
全部私が片付けるから。
Enemy ultimate. An ally has been defeated.
お返しするわ。
Bloodbath.
たく何なのよ。人を
Double kill.
何様よ。
Shut down. Double kill.
余裕よ。ほんとバカね。お返しするわ。こんなん攻撃のうち余裕よ。ほんとバカね。
Shut down.
私が片付ける。
Your team has destroyed a tower. Shut down. Retreat. An enemy has been defeated.
無駄話している場合じゃないわね。お返しするわ。余裕よ。ほんとバカね。
ต้องเล่นแบบใจเย็นมากๆทุกคน
お返しするわ。
เงียบๆไม่ใช่อะไรนะคะ ตั้งสมาธิ <laughs> ต้องมีสมาธิมากเลยเกมนี้
ほんとバカね。
เหมือนแบบว่าเฮ้ยจะแพ้ไม่ได้นะ เราทำดีกันมาตั้งแต่ต้นแล้วนะทีมงาน เรารอรวมกันนะ อาจจะไม่โดดเดี่ยวทุกคน
その面白そうな話。
เพื่อความเป็นแบบ
私が行こう。
ทีมเวิร์กทีมเวิร์ก ฝั่งนู้นก็ระวังตัวมาก
余裕よ。次は。
Shut down.
โอ๊ย
An ally has been defeated.
ฟิกเกอร์ ผิดภู
An enemy has been defeated.
โอ้ยโดน
Double kill.
โอ้ยแพ้เหรอ
Enemy double kill. Your tower has been destroyed.
โอ้ยเกิดไม่ทันแน่เลยอ่ะ
Your tower has been destroyed. Aced. Your tower has been destroyed.
これでランク揃えて何よ。お返しするわ。全部私が片付けるから。
An ally has been defeated.
邪魔だからどっか行ってて。
Enemy double kill.
เฮ้ย
Aced.
อ้าทุกคน
Enemy onslaught.
เสียดายมากเลยเกมนี้ โอเคค่ะแพ้ก็ไม่เป็นไร โอ้ดูดีสกอร์30-30อะทุกคน